หนังหัวเข่ากระแทกหินลอง
สองพานปรึกษากันครับนี่เจอแล้วครับ เดินลุยโคลนเสียงเทอร์โบวีดวีด <laughs> เอาจัดการครับผม
เดี๋ยวเช็คครับ
ลุยโคลนนิดเดียวเทอร์โบร้องครับ
ผ่าน โอ้จะลึกน่าดูครับผมว่านะ
โอ้ยหาเอ้ยแล้วดินลูกลังด้วยนี่ฮะ
โอ้แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ไซส์สวยครับ
ไปไหนวะเนี่ย
มีรู้เปล่า
ไปทางไหน เปิดบนหน่อยๆป่ะ
แซะข้างล่าง โอ้ต้องมีครึ่งกิโลแล้วเนาะ
สวยสวย ไปทางไหน ขอนำก่อนขอยาวดีเกิน
ขอแย่ไม่ถึงนี่ เฮ้ยโอ้ มันฝืดนึงอ่ะ
มันโค้งนะ มันยิงขุดดินเข้ามาอุดด้วย มันเจาะบนเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ หันฟินแย่รูเก่าครับผม
โอ้ต้องใช้ขอสองอันเลยครับ
ครับ
เห็นไหมครับ
ยังไม่เห็นโอ้ โห
โอ้ยดูกล้ามดิครับปูม่วงอะไรวะ เดี๋ยวนี่
3 ขีด
โอ้ยตัวสุกไม่สามครับดูกล้ามดิครับ
เฮ้ยจับได้แล้วเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวไม่หลุดนะครับ
โอ้ตัวโตเว้ย
โอ้ย โอ้ยปูตัวโอ้ยครึ่งกิโล จริงๆนี่กล้ามเล็กเนี่ยโอ้ยตีขา ดู
โอ้ตัวใหญ่จริงครับผม
มันจะโกหกทำไมอ่ะมันจับทากเลยครับ
ของจริงครับวันนี้
เดี๋ยวผมจับปูตัวเมีย
ตัวเมียว่ะ ผู้ เข้าไปไม่ได้ครับที่จำกัดครับผม
โอ้สิครับตัวนี้จะเล็กยังไงอะครับโอ้โห้
โอ ยเสียงเทอร์โบร้องวีดวีด
ดูเลยครับโอ้ยตัวนี้ครึ่งกิโลมั้งครับ
โอ้ย ตัวผู้จริงนะ นะครึ่งเลยนะ
ครึ่งครับโอ้ย
ของหลัง
ข้างหลังม่วงวะเนี่ย
ของหลัง
เดี๋ยวก่อน ตัวเมีย
ผู้
อันเนี้ยโอ้ยตัวเมีย
ไม่รู้ครับ
ของหลัง
ผู้
โอ้ยตัวนี้
ตัวผู้ทำไมกล้ามเหมือนตัวเมียวะไหนมาล้างน้ำโชว์หน่อยครับ
เนี่ยครับโอ้ยตัวนี้โต
เดี๋ยวจะหาว่าจับปูตัวเมียอีก จับแต่ตัวผู้ตัวเมียมันก็ตัวผู้ก็ขาดแคลนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เพาะพันธุ์ได้แล้วครับ นี่
โอ้เนี่ยครับโอ้ยเดี๋ยวก่อน
ม่วง
เฮ้ย
ม่วงเว้ย
ไอ้บ้าเอ้ยหนีบขาตัวเองนะ <laughs> ยังไงวะหนีบตัวเองครับผมไอ้ปูนี่
โอ้
โง่ ครึ่งโลครับผม
ตัวสวยครับ
นี่ครับสุดยอดวิชาครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ นี่ครับผ่านฟินจัดการนะครับผม เดินข้ามมาจากทางโน้นครับโอ้ยปูดำไซสวยครับนี่
ดูชัดนะครับ
อยู่ลูกเก่า
ผมว่าลงน้ำไม่ได้กินนะพาน
เฮ้ย
โอ้ เอาไว้ก่อนนะ
จะเห็น 3-4 ขีดอยู่ครับ
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนครับ
นี่ฮะลงในทีที่2เนี่ยฮะจะขึ้นยากแล้ว มาไหมมาเอาอีกดิ อากาศครึ้มครับฝนเพิ่งแรง โอ้เดินลุยเลนมาอย่างเหนื่อยนะครับ มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น
พามยืนขออีกอันนึง
ครับ จะฝังรูครับนี่
จะปล่อยกล้ามให้ครับ
ครับ ใจสวยอยู่นะครับนี่เดี๋ยว ดูกันมุมนี้ครับ
กินปู
กินขออันนี้ ครับตามรูเก่าๆสังเกตดีๆครับถ้ามีขี้ดินออกมาใหม่
นี่ครับโอ้โห ใสสวยเลยครับ
4 ขีดนะ
ครับ
นี่ ดำแท้ครับ
สวยครับโอ้ย
โอ้โห
ไม่ปล่อยเลยครับ
นี่ครับถ้าล็อกนิ้วจะขนาดไหนครับนี่
ดงก็กัด
พายุฤดูร้อนครับ ฝนแรงก็เลยออกมาหาปูกัน
โอ้ใสสวยครับ
อ๋อ
โอ้โห
สุดยอดครับผม ไปกันต่อครับนี่ครับบรรยากาศ ข้ามคลองครับผ่านโอ๊ต <laughs> แยกไปทางครับ นี่ครับคุณผู้ชม งูเขียวธรรมดาครับไม่ใช่งูเขียวหางไหมนะครับนี่ แม่ ดักรอเหยื่อครับผม หมุนครับสองพานก็เจอกันแล้วครับผมเดี๋ยว เลี่ยงหลบงูหน่อยครับ ปูอะไรกันแน่ ครับผม พานปิ่นเรียกนะถ่ายไม่ทันครับผม ขัดรากไม้อยู่
มือเลยครับ
ครับ
ปูอะไรครับปูดำครับเนี่ย
โอ้โอ้โตโต
โอ้โห
กี่ขีดวะเนี่ยพานปิ่น
มีสัก3 ขีดมั้งครับ
ครับโอ้ใส่ตัวจริงๆครับผม
ไปกันต่อครับ
ครับ กัดรากตรงกลางไว้แดงๆนะครับคุณผู้ชม นี่ รอยเต็มนะครับนี่ผมลากทางออกไปนู่นครับนี่ เนี่ยครับ โอมกัดขึ้นมาครับเนี่ย ให้พานโอ๊ตจัดครับ โตแน่ครับ พานโอ๊ตวัด เอาของไว้ก่อนครับ มีครับแบบนี้ต้องมีแน่ครับ รูใหญ่นะพานโอ๊ต
สองที
โอ๊ตลองเจาะ2 ทีครับ ตัวโตไหมนะ <laughs> ลุ้นกันครับ3 ขีดได้ไหม
หมานครับ
ลองประมาณครับ มาทางนี้ครับ ตอนแล้วครับผมงานนี้ เดี๋ยวอาจขึ้นทางนี้ครับ กำดินดักไว้ครับ ตอนมาหันโอ๊ต อันตรายครับ
ปูเดินแล้วครับอันตรายมากครับ อันตรายหนีบนิ้วครับ
นะครับ ทิ้งกำดินอีกทีออกปากรูเลยหันโอ๊ต ออกตรงนี้แล้วมั่งเนี่ย เดี๋ยวขึ้นนี่เลยครับผม นี่ไงนี่ไงเห็นแวบๆเดี๋ยว ใช้ไม้แย่ครับ นี่ไงนี่ไง โอ้ย โอ้ยปูดำแท้ครับ โอ้ยอันโอ๊ตเดี๋ยวหนีบ <laughs> โอ้ยตัวสวย กับ4 ขีดเนี่ย ขึ้นแล้วเอาแล้วครับ เรียบร้อยครับผม6 นาทีครับถือว่ายังได้ไม่นานนะครับนี่บางตัวครึ่งชั่วโมงนะครับไปกันต่อครับ
ผม
นี่ครับ ผ่านโอ๊ตเจาะไปครับไม่คิดว่าจะมีตัวครับนี่ นี่
นี่ครับ
ปากรูมันครับนี่
เดี๋ยวผมเปิดอีกหน่อยครับ
ครับ กี่พานโอ๊ตลองเจอตัวแล้วครับไม่รู้จะโตหรือเปล่า อยู่ เกือบริมทะเลครับผม ได้ยินเสียงคลื่นครับนี่พัดโฟมขึ้นมาเต็มป่าเลยครับผม ลกเลยครับ เดี๋ยวนะ
ไปไหน
ฮะ ย้อนกลับหรือเปล่าพาน
อยู่กลรู
โอ้ โอ้ย เหมือน <laughs> กำลังกำครับผม ใช้สมาธิอยู่ ดึงไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวดูตัว โอ้ย ดำอีกแล้วกล้ามเดียวอะ
ตามเดียวครับ
3-4 ขีดนะฮะเนี่ย2 กล้าม4 ขีดนะ
ครับผม
สุดยอดจริงครับ
ครับวันนี้
ผลงานรวมครับผมนี่น้ำกำลังไหลขึ้นเลยครับ15 แต้มครับผม3 คนรวมครับ นี่มัดรวมนะครับนี่ ไหนพันฟินโชว์หอยพอกหน่อยครับ
โอ้นี่ยังอยู่อีกไม่ได้มัดอีกนะครับ
แถวบ้านเขาเรียกหอยพอกนะครับไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกหอยอะไรครับ นี่ครับ
สุดยอดครับวันนี้
วิถีธรรมชาตินะครับผมคลองธรรมชาตินะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ